หาที่ซ่อนดีๆกันหน่อยล่ะนับแล้วนะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วแยกกันไปแยกกันไป
1 2 3 4
วิชาหายตัว
เฮ้ยไปไหนดีเราอะไรดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้เอ้ยเขาไม่ได้หลังบ้านก่อนแล้วกัน
No, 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 no.
28 29 30หาแล้วนะ ไปทางไหนดีนะ เฮ้ยเหมือนจะเจอแล้ว อะไรอยู่หลังม่านอะทำไมม่านมันขยับอะ
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
แฮ่ป้องแต่ตัดคนที่หนึ่ง ง่าย ซีนซูกัสไปแอบกันอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยแล้วทำไมต้นไม้มันขยับอย่างนั้นล่ะ <laughs> แอบมิดมากซีนโดนป้องคนที่สอง
โอ้แอบมีอะไรเนี่ยยังหาเจออีกเหรอ เป็นไงบ้างเมย์เล่นต่อยัง
ไม่เล่นแล้วหาซูกัสไม่เจอดูทีวีดีกว่าเลิกเล่นเลิกเล่น
หลับไปได้ไง เฮ้ยที่ไหนเนี่ยนี่เราอยู่ไหนพี่เมย์พี่ซีนช่วยหนูด้วย
ไก่ร้านเนี้ยอร่อยสุดๆโอ้ย ไก่ โอ้ยเสียดายอะยังไม่ได้กินเลยเปื้อนหมดแล้วทำยังไงดีเนี่ย ถ้างั้นก็ต้องทิ้งไปเลยละกันอะ ไม่ทิ้งดีกว่าเอาไปให้หมาหมาสองแม่ลูกน่าสงสารจังเอาไก่ไหมเฮ้ยไม่เอาเสียดายซื้อมาต้องแพง
นานๆทีจะได้กินไก่
อร่อยจังเลยพี่ซีน
เห็นน้องกับซีนมีความสุขเราก็ดีใจแล้ว
เอ้าเมย์ไม่กินด้วยกันเหรอ
กินเลยซีนเขากินขนมแล้ว
พี่เมย์ใจดีจัง
กินเลยกินเยอะๆนะไม่เป็นไรหรอก
วันนี้แม่ใจดีให้เงินน้อง50แน่อุ๊ยสะดุด เฮ้ยตกไปได้ไงเนี่ย เอ้าอยู่ไหนล่ะ
มีเรื่องให้ช่วยอีกแล้วหนูมีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า
งั้นผมตกลงไปในนี้ครับ
มาเดี๋ยวพี่จัดการให้ อยู่ไหนนะ เจอแล้วไม่ใช่เงินน้องหรือเปล่า
อ๋อใช่ครับนั่นแหละเงินผม ขอบคุณมากนะครับ
คนโกหกเป็นแบบนี้นี่เอง
กว่าจะวิ่งราวมาได้ยากเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยสะดุด เอ้าทองอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยตกไปในนี้นี่อยู่ไหนทำไมหาไม่เจอ
มีเรื่องให้ช่วยอีกแล้ว นี่มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า
ทองผมตกไปในนี้ครับ
มาเดี๋ยวฉันจัดการให้ อยู่ไหนนะ
จะเจอหรือเปล่าเนี่ย
เจอแล้วอันเนี้ยใช่ของนายไหม
ใช่เนี่ยแหละทองผมเองโอ้ขอบใจมากนะ
จะ ทำยังไงกับพวกคนไม่ดีแบบนี้ดีเนี่ย
เฮ้ยจะซื้อขนมให้หมดเลย
อยู่ดีๆก็ได้ทองเยอะกว่าเดิมอีกเฮ้ยน้องทำไมเงินเยอะจังเนี่ย
ทำไมครับพี่อิจฉาเหรอ
ของพี่ก็เยอะเหมือนกันนะดูนี่สิ
เฮ้ยเงินหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเอ้าทองทำไมอยู่ดีๆกลายเป็นใบไม้เนี่ยไม่ได้ไงเนี่ย
โอ้ยจะเอาเงินที่ไหนซื้อขนมเนี่ยอุ้ย
เอาทองโอ้ทอง
สนุกจังเลย อุ้ย โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่หนูมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
โทรศัพท์หนูตกน้ำค่ะ
มาเดี๋ยวพี่จัดการให้ อยู่ไหนนะ นี่ไงเจอละใช่เครื่องนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวหาต่อ นี่ไงเครื่องนี้ล่ะใช่ของหนูไหม
ใช่ค่ะเจ๊สักทีขอบคุณมากนะคะ
เด็กคนนี้เนี่ยดีจังเลย
ทำไมมือถือมันกลายเป็นเครื่องนี้ล่ะ
สั่งตั้งนานมาส่งสักที
มีอะไรให้รับใช้ครับเจ้านาย
แล้วทำอะไรได้บ้างล่ะทำงานบ้านได้ไหม
สั่งมาได้เลย
ตั้งแต่ได้หุ่นยนต์มาเนี่ยสบายจังเลย
เมย์นั่งทำอะไรเนี่ยไม่ทำงานบ้านเหรอเดี๋ยวแม่กลับมาก็บ่นหรอก
บ่นอะไรดูนู่นสิเนี่ยหุ่นยนต์ใหม่ฉันเพิ่งซื้อมาแค่เนี้ยก็ไม่ต้องทำงานบ้านเองแล้ว
จริงเหรอเฮ้ย
ใช้ดีมากเลยเสียดายแบตหมดไวไปหน่อย จะเสียดายที่แบตมันเร็วไปหน่อย
ชาร์จแบตเหรอ สบายเกินไปแล้วเมย์ แก้วงจรหน่อยนี่เปลี่ยนตรงนี้เลย
โหมดทำลายล้างถูกเปิด
เมย์ไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่าวันนี้
ได้สิเฮ้ย
เมย์หุ่นยนต์เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยนะปล่อยนะเมย์ช่วยด้วย
ช่วยอะไรอ่ะเฮ้ยช่วยยังไงเนี่ยตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยปล่อย ช่วยด้วย
กลับสู่โหมดปกติ
เป็นไงบ้างซีน โอ้ยอะไรเนี่ยทำไมอยู่ๆเป็นแบบนี้ล่ะ
โอ้ เกือบไปแล้วเกือบไม่รอดแล้วเรา
ดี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 เฮ้ยขนม โชคดีจังเลยเรา เอาเปื้อนอะไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง
เฮ้ยเตตัสเดี๋ยวก่อนเตตัสมันกินไม่ได้นะขนมมันเปื้อนแล้ว
โอ้พี่เมย์ผมอยากกินอ่ะเนี่ยผมอยากกิน
เตตัสน่าสงสารจังเลยอ๋อนึกออกแล้วขุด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 แล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้กบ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  แล้วก็ลดน้ำลดน้ำ
มันจะได้จริงๆเหรอพี่เมย์
ได้สิเชื่อพี่นะไปกลับบ้านกัน
ดูนั่นสิพี่เมย์
ขึ้นมาเป็นต้นเลยเหรอเนี่ย
ได้จริงๆด้วย
มาเร็วเตตัสไปกินกันนี่พี่แกะให้
อร่อยมากเลย
ค่อยๆกินนะระวังอ่ะนี่ กินอีกสิ
อร่อยจังเลยค่ะพี่เมย์
ตาตาแล้ววิ่งวิ่ง ตาตาแล้วรีบขึ้นรถแล้ว
มันมาแล้ว นี่แหละเข้าไม่ได้หรอก
เฮ้ยล็อกรถเร็วล็อกรถล็อกรถ
เฮ้ย
เตตัสระวัง
พี่เมย์ช่วยผมด้วย
เฮ้ยเตตัสอย่าเตตัสนี่พี่เองอย่าจับอย่า เอาไปนะอย่ากัดฉัน เตตัสจำพี่ไม่ได้เหรออย่ากัดพี่ไม่อยากเป็นซอมบี้อย่ากัดพี่
พี่เมย์พี่เมย์เป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยนี่ฝันไปเหรอเนี่ย
อะไรเนี่ย แม่รักแต่สุกาแบบนี้ต้องเจอ มาแล้วมาแล้วแอบก่อนดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบไปช่วยซูกัสแล้ว ซูกัสมาทางนี้ก่อนมีของเล่นใหม่ไปเล่นด้วยกันนะ
ได้ค่ะพี่เมย์ หืม คราวนี้ไม่รอดแน่
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยเตตัส
ไปนะพี่เตตัสมาเร็วมาเร็วสุกัส ไปนะ โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไปนะพี่เตตัส มาเร็วสุกัสมาเร็ว
ซูกัสพี่ขอลองเล่นคันนี้บ้างสิ
ได้ค่ะพี่เมย์
วึ่นวึ่นวึ่นไปแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันบังคับไม่ได้เนี่ยเฮ้ย
เอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ย
เตตัสพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจ